ก็สวัสดีนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนกระถางนะคะ เปลี่ยนกระถางให้น้องๆแคคตัสนะคะ ก็ที่เราเปลี่ยนกระถางคือเขาโตเห็นไหมคะ โตจนเบียดกระถางแล้วเนาะ เบียดล้นเนี่ยค่ะ อันนี้ก็นานแล้วไม่ได้เปลี่ยนกระถางนะคะ ส่วนใหญ่เขาแนะนำให้เปลี่ยนกระถางหกเดือนเปลี่ยนทีนึงนะคะ เพื่อให้เขาได้มีสารอาหารเนาะ อันนี้ก็เห็นไหมคะ ดินก็ยุบไปแล้วก็หน่อเขาอะค่ะ ก็เริ่มขยายออกมาเนาะ ที่จะเต็มกระถางแล้วอะค่ะ แล้วก็อันนี้เหมือนกัน อันนี้ซื้อมาตั้งแต่ซื้อมา ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางนะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะเริ่มเบียดกัน แล้วก็ดินก็ยุบไปเนาะ เนี่ยค่ะ นี่เนาะ ก็คือจะเป็นที่แบบเต็มแล้วเห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเบียด เบียดมาแล้ว นี่เนาะ ก็วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนกระถางกันนะคะ เอ่อ อันดับแรกเลยก็ต้องดูก่อนว่าจะเปลี่ยนกระถางเขาไซส์ไหนดี ต้นขนาดนี้จะใช้กระถางเท่าไหนดีนะคะ ก็คือเราก็จะมีกระถางหลายขนาดเนาะ เราก็เลือกให้เหมาะสมกับต้นของเขานะคะ ว่าเขาเหมาะสมใช้กระถางขนาดไหนเนาะ ก็คือไม่ควรที่จะใหญ่มากเกินไปนะคะ อย่างอันเนี้ยค่ะ แอสโตต้นนี้เนาะ ก็ใช้กระถางแบบเบอร์นี้ขนาดนี้ก็พอเนาะ ให้ให้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ เนาะ เขาจะได้โตขึ้นมาเนาะ แต่ต้นเนี้ย เอ่อ คิส ยิมโนคิสของเรานะคะ คือกระถางอันนี้ก็จะเท่าเดิมเนาะ จะเล็กไป ก็เลยว่าจะเอาอันนี้เลย มันก็จะใหญ่ไปหน่อยนึง แต่ว่าหมดแล้วกระถางไม่ได้ซื้อมานะคะ ก็เลยจะเอาเป็นไซส์นี้แทนนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะใหญ่ใหญ่กว่า เยอะขึ้นมาหน่อย ก็จะเยอะไปนิดนึงนะคะ ถ้าถางให้ดีก็ให้มันเล็กกว่านี้นิดนึงเนาะ แต่ถ้าใหญ่กว่าก็ใช้ได้อยู่นะคะ ก็เดี๋ยวจะใส่กระถางอันนี้แทนนะคะ นี่เนาะ <coughs> ก็เริ่มแอสโซก่อนเลยแล้วกันเนาะ นี่ คือดินเก่าเขาอะค่ะ แล้วก็เอาออกไปเลยเนาะ ไม่ต้องไปเสียดายนะคะ เนี่ย แล้วก็คือแบบมันแน่นมากเลย เพราะว่า แล้วก็ต้นเนี้ยนานแล้วไม่ได้เปลี่ยน ก็จะขาดน้ำนิดนึงต้นเนี้ย เพราะว่าสภาพดินกระถางเขามันไอ้นี่แล้วเนาะ ไม่ดีแล้ว เห็นไหมคะ ต้นเขาก็จะแบบยุบนิดนึงนะคะ เนี่ยเราก็เปลี่ยนเลย รื้อเขาออกมาเลย นี่เลย แล้วก็จะแนะนำให้ตัดแต่งรากเขานะคะ อันนี้ก็คือเปลี่ยนกระถางตัดแต่งรากใส่ปุ๋ยใส่เปลี่ยนดินใหม่เนาะ เขาจะได้โต บางคนเขาก็เอาไปล้างแช่น้ำยาเนาะ แต่ที่นี่ แต่ที่บ้านไม่ได้ ถึงขั้นนั้นเนาะ ก็แค่ อะไรนะ เคาะดินออก ตัดแต่งราก ใส่ดินใหม่ ใส่ปุ๋ยให้เขาใหม่ อย่างเงี้ยค่ะ ที่ทำอยู่ตอนนี้เนาะ เนี่ยค่ะ ก็ เนาะ ตัดแต่งรากเขาเลยนะคะ ก็คือให้มันสั้นๆไปเลย หลังเปลี่ยนเสร็จก็ยังไม่ต้องรดน้ำเขานะคะ เพราะว่า เราตัดแต่งรากไปเนาะ บางทีเขาก็ คือ ถอดดินเคาะรากตัดแต่งรากก่อนแล้วก็ค่อยปลูกใหม่อย่างเงี้ย เราให้แผลตรงรากที่เขาโดนตัดไปอะแห้งก่อน แต่นี้ก็ไม่ได้ปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นเนาะ ก็คือตัดแต่งรากเสร็จปลูกใหม่แล้วก็ยังไม่รดน้ำ สักวันสองวันแล้วก็ค่อยรดน้ำนะคะ นี่เนาะที่ที่ทำอยู่ที่บ้านตอนนี้เนาะ นี่ก็เตรียมกระถางใส่ หินภูเขาไฟรองก้นกระถางนะคะ แล้วก็ใส่ดินเนาะ แอสโซเขาชอบโป่งๆหน่อย แล้วก็ใส่ดิน เอ้ย ใส่หินภูเขาไฟเพิ่มไปเนาะ ก็ คลุกๆอย่างนี้เลยเนาะ มันจะได้โป่งๆนะคะ อันนี้ เนาะ เพื่อให้เขา โป่งขึ้นเนาะ นี่ นี่นะคะ ก็ใส่ปุ๋ย ไปใส่สปาร์เกิลจี นะคะ เนี่ยก็ มาร์ค ใส่เข้าไปอย่างนี้เลย หยอดเข้าไป นี่เห็นไหม ก็โรยด้วย หิน หินอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เราชอบ จะโรยด้วยดินญี่ปุ่นก็ได้ หรือว่าหินหลากสีสันอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ก็สวย เปลี่ยนกระถางแล้วสวย สวยเลยเห็นไหม สวยกว่าเมื่อกี้อีกเนาะที่ใช้กระถางเก่า นี่นะคะ ก็หนึ่งต้นเนาะ ที่เหลือก็ทำแบบเดียวกันเลยค่ะ แอสโตสี่ต้นน้อยเนาะ เดี๋ยวเราจะ ปลูกเขารวมกันไปเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะได้โตเร็วๆเนาะ ถ้าเขาปลูกรวมกันอย่างเงี้ย มันจะเหมือนกับแย่งกันหาอาหารนะคะ เขาก็จะโตเร็วขึ้นมาเนาะ พอเขาต้นใหญ่แล้วเราก็ค่อยแยกเป็นต้นเดี่ยวเนาะ อันนี้ก็คือ จะได้โต อีกอย่างหนึ่งเขาด่างใช่ไหมคะ ด่างก็จะยิ่งโตช้า ก็ผสมเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเขาชอบโป่งๆเนาะ ระบายน้ำได้ดีนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ วันนี้สำหรับการเปลี่ยนกระถางน้องๆนะคะ นี่เนาะก็มีตุ๊กตาก็ ใส่ตกแต่งไปเลยนะคะทีนี้เนาะจะได้ดูน่ารักน่ารักเพราะว่า กระถางมันใหญ่เนาะพื้นที่มันเหลือก็เลยเอาตุ๊กตามาใส่นะคะ เอาต้นไม้ไว้ก่อนเนาะ นี่นะคะ ก็หลังเปลี่ยนกระถางนะคะ อย่าเพิ่งเอาเขาไปโดนแดดแรงๆเนาะให้เขาให้พักเขาไว้ใน เอ่อที่แดดลำไรก่อนเนาะแดดยังไม่ต้องแรงมากนะคะอีกสักพักนึงก็ค่อยให้เขาไปไว้ในโรงเรือนได้เนาะอันนี้เดี๋ยวก็จะไปพักเขาไว้ก่อนเนาะสักสองสามวันนะคะ แล้วก็ถึงจะพาเขากลับเข้าโรงเรือนนะคะ อันนี้สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ